สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย
ดอกนี่
คุณตาวิถีไทย ถ้าใครไม่รู้จักต้นดอกตัวนี้ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วเพิ่นว่านี่คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทยถามคืน <laughs> เออ นี่คือต้นเข็มครับ ปาทิโท สวยงามสวยงามนักแล เป็นพุ่มงา
ให้หาหกกลีบ
มๆ ต้นเข็มนี้นะ อ่าเอาไปทำเกี่ยวกับงานอ่าไหว้ครู อ่าหรือว่าวันแม่ อันนี้เป็นต้น
เอาไปปักใส่ใจกันสวยนะเนี่ย
ฮะ เออเอาไปปักแจกัน เอาไปทำพานนะทำพาน
เนี่ยพูดถึงเนี่ยเอาไปจักปักใจกันสวย
เออสวยงามนักแล ต้นเข็มเบิ่งนู้นนี่เอ้ย เอาซาซาแผ่นกล้องมาซาซา เห็นไหมนี่เอ้ย ยูทูบเบอร์หลายๆท่านบอกว่าเวลาแพนกล้องเนี่ยอย่าฟ้าวแพนเร็ว
ช้าๆ
ช้าๆ คนเขากำลังจะมองเพ่งพินิจแต่ละดอกแต่ละช่อ อ่าดูแล้วมันให้รู้สึกสดชื่น ปัดกำลังเบิ่งงามๆปัดเลื่อนนี้แหละเพราะว่าเออต้องเลื่อนช้าๆ ให้ได้มี feel ของ
นี่
อ่าความงามของต้นนี้นะอ่าเอาเอาทำทำให้มันสวยๆ ช้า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 ๆแพนช้าช้าๆนี่ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา โอเคสวยงามครับต้นเข็มต้นนี้
สวยหา